สวัสดีค่ะทุกคน มินาซังคอมบังวะ วันนี้ดึกไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ ตอนแรกคิดว่าวันนี้จะไม่ทำคลิปละ แต่ว่าไปไปมาๆรู้สึกว่าเออช่วงนี้ญี่ปุ่นมีอะไรน่าสนใจอยู่ ก็เลย อยากที่จะมาบอกชาวไทยนะคะ ที่อยู่ในเมืองไทยแล้วก็มีความสนใจอยากจะรู้เกี่ยวกับข่าวคราวของประเทศญี่ปุ่นในตอนนี้เนาะ ก็มาทั้งชุดนอนนี่แหละค่ะ ก็เตรียมตัวนอนละนะคะ พอดีมีคลิปดีๆนะคะ คลิปหนึ่งซึ่งเป็นข่าวคราวในญี่ปุ่นมาฝากกันด้วยนะคะ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสได้รับชมร่วมกันเนาะ เอ่อคลิป เรื่องราวเนี่ยค่ะที่อยากจะบอกเกี่ยวกับญี่ปุ่นเนี่ยก็คือว่าช่วงเนี้ยญี่ปุ่นมีข่าวใหม่อยู่นิดนึง ก็คือรัฐบาลนะคะญี่ปุ่นหรือว่านายกรัฐมนตรีมิสเตอร์อาเบะเนาะก็ได้ประกาศภาวะฉุกเฉินไปนะคะ ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ แล้วตั้งแต่เดือนที่แล้วละวันที่เท่าไหร่นะประมาณต้นเดือนเมษาถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็บอกว่า ภาวะฉุกเฉินการประกาศภาวะฉุกเฉินเนี่ยจะมีไปถึงวันที่ หก พฤษภาซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ ตามเวลาไทยบ้านเรานะคะตอนนี้ มันมีประเด็นอยู่นิดนึงนะคะที่เฟิร์นตั้งข้อสังเกตก็คือว่า ในกรณีของการประกาศภาวะฉุกเฉินในญี่ปุ่นเนี่ยค่ะมีเขตประกาศพิเศษนะคะใน สิบสาม จังหวัดเป็นเขาเรียกว่าเป็นเขตควบคุมพิเศษนะคะ สิบสาม จังหวัดนั้นนะก็คือเป็นเมืองใหญ่ๆนั่นแหละโตเกียวโอซาก้าฟุกุโอกะนะคะต่างๆนานานะคะดังนั้นเนี่ยก็ในญี่ปุ่นเองเนี่ยการประกาศภาวะฉุกเฉินถ้าใครดูคลิปของเฟิร์นก่อนหน้านี้เนาะก็จะรู้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีลักษณะการประกาศภาวะฉุกเฉินนะคะภาวะฉุกเฉินที่ไม่เหมือนประเทศไหนๆไม่เหมือนบ้านเราไม่เหมือนประเทศทางฝรั่งยุโรปหรือว่าอเมริกาด้วยเนื่องจากว่าเขาปล่อยให้ประชาชนของเขาควบคุมตัวเองกันเองโดยที่ไม่มีบทปรับหรือว่าบททำโทษในการจำคุกแต่อย่างใดนะคะก็เลยอยากจะเอาข้อมูลตรงนี้มาฝากทุกคนนะคะแล้วก็มีตั้งข้อสังเกตก็คือว่ารัฐบาลอาเบะเนี่ยค่ะเพิ่งประกาศภาวะฉุกเฉินต่อไปนะคะจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าจะจบที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาหรือเปล่าหรืออาจจะลากยาวไปถึงมิถุนาเลยหรือเปล่านะคะแต่ว่าณเมื่อวานนี้นะคะรัฐบาลอาเบะเพิ่งออกมาประกาศว่าจะยืดเวลาการประกาศภาวะฉุกเฉินไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภานี้เลยนะคะซึ่งเนื้อหาการประกาศภาวะฉุกเฉินเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงแบบเดิมนั่นเองนะคะก็คืออ่าไม่อยากให้ประชาชนเนี่ยมารวมตัวกันนะคะโดยเป็นกลุ่มคนกลุ่มมากไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารเอ่ยร้านเหล้าเอ่ยนะคะแล้วก็สนับสนุนให้คนนะคะค่อนข้างที่จะ work from home มากกว่าที่จะออกมาทำงานข้างนอกนั่นเองนะคะโดยที่เขาไม่ได้บอกบทปรับแต่อย่างใดนะคะว่าทำอย่างนี้ได้หรือว่าทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะให้ประชาชนคิดกันเองว่าเออไอธุรกิจหรือการกระทำของคุณเนี่ยมัน ควรเข้าข่ายที่จะรวมคนหมู่มากเข้ามาหรือเปล่านะคะ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยค่ะญี่ปุ่นเนี่ยติดเชื้อนะคะอยู่ที่ประมาณวันละสองร้อยคนนะคะเป็นอัตราการติดเชื้อแต่ว่าคุณอย่าลืมนะว่าประชาชนประชากรญี่ปุ่นนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านคนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดล้านคนนะคะเมื่อบทสถิติปีที่ผ่านมานะคะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดล้านคนดังนั้นเนี่ยเขา ประชากรเขาเนี่ยมากกว่าเมืองไทยเกือบเท่าตัวดังนั้นเนี่ยมันก็เหมือนติดสองร้อยคนของเขาก็คือเหมือนกับประเทศไทยติดร้อยคนนั่นแหละคือเกือบครึ่งอะนึกออกใช่ไหมคะอ่าดังนั้นเนี่ยอ่าลักษณะอ่าอัตราส่วนมันจะประมาณนั้น ตอนนี้ อยากจะตั้งข้อสังเกตนิดนึงนะคะก็คืออ่าเฟิร์นรู้สึกว่า อ่าตอนนี้รัฐบาลอาเบะเนี่ยพยายามที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยรู้สึกแล้วก็สำนึกด้วยตัวเองนะคะว่า การที่คุณเปิดธุรกิจของคุณแล้วทำให้เกิดความเดือดร้อนทำให้คนออกจากบ้านไม่ได้เป็นระยะเวลานานๆแล้วก็ต้องขยายระยะเวลานะคะการประกาศภาวะฉุกเฉินออกไปเนี่ยมันสร้างความเสียหายให้กับเศรษฐกิจของประเทศขนาดไหนนะคะซึ่งคนญี่ปุ่นเนี่ยคือเขาจะมีความสำนึกด้วยตัวของเขาเองแล้วก็เขาก็เดือดร้อนด้วยตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะแม้ว่า รัฐบาลอาเบะเนี่ยจะมีนโยบายในการสนับสนุนเงินนะคะกับ ผู้ที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมหรือว่าไม่อยู่ในระบบเงิน เพนชั่นของญี่ปุ่นเนี่ยหัวละ หนึ่งแสน เยนต่อปีหรือว่าราวๆ สามหมื่น บาทอ่ะ หนึ่งแสน เยนต่อหัวต่อเดือนนะคะหรือว่าราวๆ สามหมื่น บาทนั่นเองนะคะซึ่งเปิดให้ลงทะเบียนกันไปแล้วก็คือเหมือน ห้าพัน บาทนะคะของบ้านเรานั่นเองนะคะก็ตอนนี้เนี่ยเฟิร์นมีความรู้สึกว่า เอ่อตอนนี้รัฐบาลอาเบะเนี่ยสิ่งที่เขาพยายามทำเนี่ยนะคะเอ่อหลายๆอย่างเนี่ยการที่ไม่ประกาศชัดเจนว่าคุณควรจะต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เนี่ยแล้วให้ประชาชนคิดเองเนี่ยมันก็เลยเกิดประเด็นขึ้นมาเมื่อหลายวันก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเอ่อ ร้านปาจิงโกะรู้จักร้านปาจิงโกะไหมคะก็คือพวกร้านอ่าเหมือนคล้ายๆคาสิโนอะ slot machine แต่ว่ามันจะมีแต่ slot machine นะคะเอาไว้เล่นร้านปาจิงโกะเนี่ยก็คือเปิดนะคะ ทั่วญี่ปุ่นยังเปิดอยู่นะคะโดยที่ เจ้าของร้านเนี่ยไม่กล้าที่จะหยุดทำการเนื่องจากว่าถ้าหยุดเนี่ยจะขาดรายได้ช่วงกลางคืนไปเยอะนะคะก็คือยังเปิดทำการแต่ว่าก็ยังต้องเว้นระยะนะคะห่างในร้านปาจิงโกะแต่เนี้ยพอไปเว้นระยะห่างปุ๊บเนี่ยค่ะมันก็เลยทำให้เกิดการต่อแถวยาวเพราะว่าคนอยากเข้าไปเล่นปาจิงโกะถูกไหมคะแต่ว่าร้านปาจิงโกะเนี่ยปิดที่นั่งบางที่หรือบางตัว slot machine บางตัวไม่ให้คนเข้าไปเล่นได้มันก็เลยทำให้คนที่ยังอยากเข้าไปเล่นเหมือนเดิมด้วยจำนวนและปริมาณเท่าเดิมก็ต่อแถวยาวเพื่อที่จะเข้าไปเล่นนะคะคลั่งไคล้กันขนาดนั้นนะคะตอนนี้เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ย ทำไมคุณไม่ปิดไปล่ะใช่ไหมร้านปาจิงโกะทำไมยังเปิดอยู่นะคะคุณทำให้คนไม่เข้าไปเล่นก็จริงแต่คนมันก็ออกมาแออัดกันอยู่ข้างนอกมันก็แย่พอๆกันเลยนะคะหลายร้านนะคะในปาจิงโกะเนี่ยก็หรือหลายจังหวัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยสิบสามเขตพิเศษจังหวัดพิเศษที่คุมเป็นพิเศษเนี่ยค่ะเขาก็ประกาศเลยว่าร้านปาจิงโกะคุณต้องปิดทั้งหมดนะคะคืออ่าเขาเขาทำคล้ายๆบ้านเราอะค่ะก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยก็คืออมีอำนาจที่จะสั่งเพิ่มเติมเข้าไปได้นะคะสำหรับจังหวัดตัวเองนะคะที่ฟังข่าวเนิ่นๆเลยก็จะมีโอซาก้าแล้วก็นาโกย่าที่เป็นเมืองหลักๆนะคะที่ว่าสั่งประกาศว่าคุณควรจะต้องปิดร้านปาจิงโกะนะคะนาโกย่าเนี่ยคือมีสั่งประกาศออกมาแล้วนะคะก็เป็นเรื่องราวนะคะที่อยากจะเอามาแชร์ร่วมกันประมาณเท่านี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนาะเฟิร์นจะมีคลิปสั้นๆนะคะว่าตอนนี้ในญี่ปุ่นเนี่ยเขามีสภาวะการต่างๆเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะเฟิร์นก็คงจะต้องขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะค่ะสำหรับวิดีโอที่จบไปแล้วนะคะก็ได้รับความสนับสนุนนะคะจากคุณลุงแป๊ะยิ้มนะคะจากญี่ปุ่นนะคะที่เมืองฮิราสึกะนะคะจังหวัดคานากาวะซึ่งคานากาวะเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเขตพิเศษสิบสามเขตจังหวัดของญี่ปุ่นที่ถูกคุ้มครองพิเศษด้วยเช่นเดียวกันนะคะยังไงต้องขอขอบคุณคุณลุงแป๊ะยิ้มด้วยนะคะสำหรับการสมนาคุณในครั้งนี้นะคะ เฟิร์นขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ